สวัสดีครับ ผมอาจารย์ White Waiwit แสงอลังการ วันนี้จะขออนุญาตมาแนะนำหลักสูตรนะครับที่เกี่ยวกับ Mindset Series นะครับก็คือหลักสูตรที่เกี่ยวกับเรื่องระบบวิธีคิดนั่นเองหลายคนถามผมเลยปีนี้หลักสูตรยอดฮิตคือหลักสูตรแนวไหนเรื่องอะไรนะครับที่อาจารย์ไว้ถูกเชิญสอนบ่อยๆเลยนะครับผมก็จะบอกทันทีว่าเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวกับ Mindset ครับตั้งแต่ Positive Thinking หรือ Positive Mindset นะครับความคิดในเชิงบวกพัฒนาตัวเองไปจนถึงแนวคิดที่จะสร้างแรงบันดาลใจนะครับเติบโตไปจนถึง growth mindset แนวคิดที่จะสร้างการเติบโตสร้างการพัฒนาสร้างการเปลี่ยนแปลงไม่หยุดนิ่งนะครับแล้วก็ปีนี้ฮอตฮิตมากๆก็คือเรื่องของ design thinking นั่นเองฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะครับว่าทำไมปีนี้เรื่องของ mindset มันถึงสำคัญมากๆก็เพราะว่าตามผลวิจัยเลยเขาค้นพบเลยครับว่าระหว่างคนสำเร็จกับคนล้มเหลวนะครับคนที่มีความสุขกับคนที่มีความทุกข์นะครับคนที่มีพลังใจกับคนที่ท้อแท้ใจเชื่อไหมครับว่าต่างกันอยู่แค่นิดเดียวเองครับ ใครตอบได้ว่าต่างกันตรงไหนครับ หลายคนยิ้มขำบอกว่าโธ่มาขนาดนี้ก็ต้องต่างกันที่ความคิดนั่นเองถูกต้องครับสวรรค์เนี่ยยุติธรรมมากๆเลยสวรรค์สร้างมนุษย์ทุกคนให้มีสมองที่เท่ากันนะครับเอาคนรวยที่สุดกับคนจนที่สุดผ่าตัดสมองมาชั่งก็จะน้ำหนัก 1.5 กิโลกรัมเท่ากันครับแต่คำถามคือน้ำหนักสมองเท่ากันขนาดสมองเท่ากันแล้วทำไมความสำเร็จต่างกันทำไมความสุขในการดำเนินชีวิตต่างกันคำตอบก็คือขนาดสมองเท่ากันแต่ความคิดไม่เหมือนกันครับเปรียบเสมือนง่ายๆว่าถ้าทุกคนเปรียบเสมือนดั่งคอมพิวเตอร์ทุกคนมีขนาดของฮาร์ดดิสก์เท่าๆกันนะครับมีหน่วยความจำฮาร์ดดิสก์เท่ากันแต่เผอิญคนหนึ่งโปรแกรมแต่ความคิดลบๆเข้าไปโปรแกรมแต่ไวรัสเข้าไปโปรแกรมแต่ความคิดที่ทำลายตัวเองเข้าไปสุดท้ายสมองเขาดีแค่ไหนแต่สุดท้ายชีวิตเขาก็ทุกข์และก็ ถดถอยตามนั้นแต่กลับกลายเป็นอีกคนหนึ่งที่ต้นทุนชีวิตอาจจะมาต่ำมากๆแต่สมองเขาก็เนี่ยหนัก 1.5 กิโลกรัมเท่ากันขนาดของฮาร์ดดิสก์ก็เท่านี้แหละแต่ทุกวันเขาโปรแกรมแต่ความคิดบวกๆโปรแกรมแต่ความคิดพัฒนาตัวเองโปรแกรมแต่ความคิดดีๆเข้าไปนะครับชีวิตเขาก็จะเติบโตตามสิ่งที่เขาคิดฉะนั้นถ้าถามผมว่าอะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราคำตอบก็คือ mindset และความคิดนั่นเองครับ ฉะนั้นองค์กรของคุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่นะครับใครเป็นผู้บริหารลองฟังดูนะครับว่าองค์กรคุณกำลังมีปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ในการทำงานในการบริหารคนหนึ่งเลยครับทำงานเหมือนเดิมนะครับแต่ผลงานลดลงยอดขายกำลังลดลงพนักงานกำลังเบื่อหน่ายและท้อแท้พนักงานกำลังเครียดขึ้นเครียดขึ้นนะครับถัดมาครับงานยากขึ้นปัญหามากขึ้นลูกค้าเปลี่ยนไปโลกเปลี่ยนแต่ประเด็นคือพนักงานของเราไม่ยอมเปลี่ยนนะครับพนักงานของเรายังทำงานเหมือนเดิมนะครับคนถัดมานะครับองค์กรคุณกำลังประสบปัญหานี้อยู่หรือไม่คือพนักงานทำงานมาหลายปีแล้วบางคน10ปีบางคน20ปีแต่หมดไฟเบิร์นเอาท์หมดพลังหมดแรงบันดาลใจนะครับผมนะครับหรือบางองค์กรหรือหลายๆองค์กรทำงานกันทุกคนตั้งใจทุกคนตั้งใจแต่ทุกครั้งที่มีปัญหาเกิดขึ้นเครียดอ่ะพอเครียดปุ๊บเป็นไงครับโยนความผิดโทษคนอื่นโทษคนนู้นโทษคนนี้เกิดความขัดแย้งเกิดความแตกแยกแบบที่มันไม่จำเป็นนะครับหลายองค์กรกำลังเจอปัญหาว่างานหนักงานยากคิดอะไรไม่ออกไม่รู้จะทำยังไงนะครับมึนแล้วก็เครียดกับปัญหาที่เจอนะครับหลายองค์กรเติบโตมาถึงจุดใหญ่จุดหนึ่งมากๆแต่ปัญหาตอนนี้คือพนักงานหยุดที่จะเรียนรู้หยุดที่จะเปลี่ยนแปลงหยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะครับหลายๆองค์กรนะครับผมนะครับบรรยากาศทำงานแบบเบื่อหน่ายหมดไฟนะครับทำงานด้วยความเคร่งเครียดพนักงานไม่ค่อยอยากมาทำงานนะครับแล้วสุดท้ายก็คือองค์กรหลายๆที่พนักงานส่วนใหญ่ไม่มีความสุขในการทำงานแล้วฉะนั้นใครที่เป็นผู้บริหารหรือฝ่ายพัฒนาบุคลากร ลองเช็คดูว่าองค์กรคุณกำลังมีภาวะปัญหาแบบนี้หรือไม่ ถ้ามีภาวะปัญหาเหล่านี้ที่เราสามารถจัดการได้ก็หาวิธีจัดการ แต่ถ้าสมมติเรารู้สึกว่าเฮ้ยปัญหานี้มัน ไม่รู้จะทำยังไงแล้วคำตอบก็คือการฝึกอบรมหรือการหาคนนอกที่จะเข้าไปช่วยพูดไปช่วยกระตุ้นเขาเนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งวิธีหนึ่งแนวทาง ฉะนั้นหลายคนก็ถามต่ออาจารย์ องค์กรผมเจอปัญหาแบบนี้แหละทีมงานผมกำลังมีปัญหาแบบนี้แหละแล้วปัญหาเหล่านี้มันจะแก้ไขได้ยังไงปัญหาเหล่านี้มันจะแก้ไขได้ด้วยข้อแรกเลยครับเราต้องปรับ mindset ของทีมงานให้มีทัศนคติที่ถูกต้องหรือมีทัศนคติในเชิงบวกก่อนนะครับแล้วก็อย่างที่สองเลยถ้าเป็นไปได้ก็คือว่าทีมงานส่วนใหญ่เป็นคนที่มีพลังบวกคำว่าพลังบวกอีกคำหนึ่งที่เราใช้ก็คือว่ามีแรงบันดาลใจต่อตนเองต่อทีมงานต่อองค์กรฉะนั้นถ้าทุกคนรู้จักสร้างพลังใจสร้างแรงบันดาลใจให้กับกันและกันปัญหายากแค่ไหนทุกคนก็จะช่วยกันแก้นะครับแล้วก็ทีมงานนะครับสำคัญเลยเป็นคนที่เวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นจะไม่โทษคนอื่นแต่จะกลับมาคิดวิเคราะห์หาวิธีการแก้ไขหาวิธีการพัฒนาตัวเองนะครับ บรรยากาศการทำงานก็จะเป็นไปด้วยดีนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เลยนะฮะเราก็จะต้องช่วยให้ทีมงานพอมีทัศนคติบวกเนี่ยบวกอย่างเดียวว่าไม่พอก็ต้องมีการสื่อสารคำพูดในเชิงบวกต้องเลิกบ่นเลิกกล่าวโทษเริ่มตำหนิเลิกว่ากันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าจะต้องเป็นคนที่ใฝ่เรียนรู้ใฝ่แก้ไขใฝ่พัฒนาตัวเอง เมื่อไหร่ที่ทีมงานส่วนใหญ่เป็นคนแบบนี้มีลักษณะแบบนี้เนี่ยปัญหาที่กล่าวมาในขั้นต้นก็จะค่อยๆลดน้อยลงลดน้อยลงนะครับอ้าวคำถามต่อแล้วเราจะทำให้ทีมงานของเราเป็นคนมีคุณลักษณะอย่างที่ผมพูดไปได้ยังไงนะครับก็เนื้อหาที่ผมออกแบบมานะครับก็จะช่วยได้นะครับฉะนั้นก็อยากบอกว่าการฝึกอบรมช่วยได้นะครับการฝึกอบรมก็คือการเนี่ยเอา วิทยากรหรือคนที่ผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาแชร์ประสบการณ์มาบอกเคล็ดลับมาบอกเทคนิคให้ฟังนะครับฉะนั้นผมก็จะแบ่งโมดูลออกมาเป็นประมาณ 4-5 โมดูลดังนี้เลยครับโมดูลแรกเลยก็คือว่าเป็นโมดูลปรับ mindset ก่อนนะครับโมดูลเรียกว่าความสำคัญในการสร้างทัศนคติในเชิงบวกนะครับฉะนั้นในโมดูลนี้เราก็จะสอนเลยว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จจุดเริ่มต้นของเขามาได้ยังไงกฎของความสำเร็จกฎข้อแรกคืออะไรนะครับแล้วถ้าคุณอยากจะเปลี่ยน mindset คุณจะเปลี่ยนยังไงนะครับ mindset บวกจะทำให้ชีวิตคุณเป็นบวกได้ยังไง mindset ลบจะทำให้ชีวิตคุณเป็นลบได้ยังไงฉะนั้นโมดูลแรกเราจะพูดถึงความสำคัญของระบบวิธีคิดแล้วก็การจัดการระบบความคิดของเรานะครับนี่ก็คือโมดูลที่1นะครับก็ใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงต่อ1โมดูลนะครับโมดูลที่2ก็คือว่าพอเราปรับ mindset เราเป็นเราจะสร้างให้ mindset ของเราเนี่ยเป็นพลังเชิงบวกได้ยังไงฉะนั้นโมดูลที่2ผมก็ตั้งชื่อว่าจากทัศนคติเชิงบวกสู่การสร้างแรงบันดาลใจฉะนั้นโมดูลนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของความคิดกับอารมณ์ของเรามันมีผลกระทบต่ออารมณ์ของเราได้ยังไงจากอารมณ์มันจะสร้างพลังบวกสร้างแรงบันดาลใจกับตัวเราได้ยังไงฉะนั้นองค์กรที่พนักงานเริ่มหมดไฟ burnout ควรจะต้องฟังโมดูลนี้มากๆนะครับโมดูลนี้มันคล้ายๆโมดูลมาจุดไฟมาปลุกยักษ์มา จุดพลังในตัวเราให้เรามีพลังใหม่สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจมากๆในการสอนหลักสูตรนี้ก็คือ feedback จากผู้เรียนผู้เรียนจะบอกว่าเรียนกับอาจารย์ไว้เสร็จมันเหมือนมีพลังมันเหมือนกับเรารู้สึกว่าเฮ้ยถึงเวลาที่ฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองถึงเวลาที่ฉันจะต้องลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนะครับฉะนั้นก็โมดูลนี้ก็จะพูดถึงเรื่องการสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็การทำให้ ไอ้แรงบันดาลใจและความคิดของเราเนี่ยมันจะอยู่ยาวนานยั่งยืน แล้วทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จเราจะทำกันได้ยังไงนะครับ ก็จะอยู่ในโมดูลที่ 2 นี้นะครับ แต่ว่าโมดูลที่3เนี่ยเป็นโมดูลที่ปีนี้ผมถูกเชิญไปพูดบ่อยมากเลย ก็คือเรื่องของ growth mindset to change นะครับผมนะครับ ก็คือการพอเรามีความคิดบวกแล้ว เราจะนำความคิดบวกเปลี่ยนเป็น growth mindset หรือเปลี่ยนเป็นแนวคิดเชิงพัฒนาตัวเอง เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกยังไง พอเข้าโมดูลนี้ผมก็จะเล่าเลยว่าโลกใบนี้กำลังเข้าสู่ โหมดของการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงอย่างรวดเร็ว หลาย ๆ ธุรกิจที่ปรับตัวเองไม่ทันก็จะถูก disrupt หรือจะถูกล่มสลายหายไปนะครับ ฉะนั้นเราก็จะเล่าให้ฟังเรื่องของโลกของการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วเราก็จะพูดถึงเลยว่าคนที่มี growth mindset เขาจะมีลักษณะยังไง คนที่มี fixed mindset จะมีลักษณะยังไง คำพูดของคน growth mindset จะเป็นคำพูดแบบไหน คำพูดของคนเป็น fixed mindset จะเป็นคนยังไงนะครับ แล้วเราจะทำให้เราเป็นคนที่ growth mindset ได้อย่างยั่งยืนอยู่ตลอดเวลา เราจะทำได้ยังไงนะครับ แล้วในโมดูลนี้ก็จะมีเกม มีเวิร์กช็อป มีกิจกรรมให้เราทำจะให้เวลาสัมมนากับผมเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ บรรยากาศการสัมมนาเนี่ยจะโต้ตอบกันอยู่ตลอดเวลา จะเป็นบรรยากาศที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันอยู่ตลอดเวลานะครับผมฉะนั้นก็เป็นโมดูลที่ 3 เลยนะครับ เกี่ยวกับ growth mindset โมดูลที่ 4 นะครับที่อยู่ในหมวดของ mindset เนี่ยก็คือหมวดเรื่องของ design thinking นะครับ ซึ่งมากับยุคสมัยนี้เลยนะครับ ปีนี้ผมก็ถูกเชิญไปพูดเรื่อง design thinking มา 3-4 องค์กรแล้ว ก็จะพูดถึงเรื่อง design thinking ว่า design thinking เนี่ยมันคืออะไรนะครับ แล้วทำไมยุคนี้สมัยนี้จำเป็นต้องใช้ design thinking ในการทำงานมากคำตอบก็เพราะว่าเราทำเหมือนเดิมไม่ได้ละ เราทำเหมือนเดิม เราจะได้ผลลัพธ์ที่แย่ลง ฉะนั้นการทำงานทุกวันเราจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ เราจะต้องออกแบบการทำงานให้มีประสิทธิภาพให้ดีขึ้นนะครับ ฉะนั้นเราก็จะเอาเคล็ดลับหรือเอาแนวคิดของทางสแตนฟอร์ดมาแลกเปลี่ยนมาแนะนำกันเลยนะครับว่าเฮ้ย Design Thinking เขาจะมีกระบวนการคิดยังไง แล้วก็พอดีล่าสุดไปทำให้บริษัทหนึ่งผู้บริหารเจ้าของก็ชมมาเลยว่าเฮ้ยเข้าใจง่ายมาก แล้วก็สามารถใช้งานได้เลย แล้วก็ที่สำคัญบรรยากาศในการที่จะช่วยกันคิดมันดีมากๆนะครับ ฉะนั้นนี่ก็คือ 4 โมดูลหลักๆเกี่ยวกับเรื่อง mindset ก็ทบทวนนะครับ โมดูลที่ 1 ก็จะเกี่ยวกับความสำคัญของความคิดหรือ mindset หรือทัศนคติ โมดูลที่ 2 ก็คือจากทัศนคติบวกสร้างแรงบันดาลใจกับตัวเราเองยังไง โมดูลที่ 3 ก็จากทัศนคติบวกทำให้เกิด growth mindset เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ แล้วก็โมดูลสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของ design thinking นั่นเอง ฉะนั้นถ้า เราชอบทั้ง 4 โมดูลนะครับ ก็สามารถติดต่อจองวันเข้ามาได้นะครับ ใช้เวลา 4 โมดูลนี้ก็ 2 วัน โมดูลละประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ้าสัมมนากับผม ผมรับประกันเลยครับว่าเราไม่ได้แค่มาให้แต่ความรู้นะครับ แต่เรามาสร้างการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นพอสัมมนาเสร็จผมเชื่อว่าไฟในใจของผู้เรียนน่ะจะเกิดประกายไฟขึ้น ที่อยากจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง อยากจะลุกขึ้นมาสร้างสรรค์อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆ เพื่อตัวเองและองค์กรต่อไปนะครับ ฉะนั้นถ้าสนใจหลักสูตรนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เบอร์โทร LINE และช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่ทุกคนสนใจและตั้งใจฟังจนจบนะครับ ผมและทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงาน และที่สำคัญมีพลังบวกในตัวเองมากๆครับฉะนั้นวันนี้ขอทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ